เสียงอย่าตกนะจ๊ะ
ร้องได้ช่วยกันร้อง
บิ้วสุดๆแล้วนะเนี่ย ไม่รู้จะพูดอะไรตบมือได้นะคะ ตามจังหวะเพลงเลยจ้า เย่ไปอ่ะอ่ะเย่ สวัสดีค่ะ พวกเรา The Glass Girls ค่ะ เย้ ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้เจอกับทุกคน อยากจะให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเรากับเพลงแรก อย่ามาค่ะ
ใครร้องได้อย่าลืมช่วยกันร้องนะคะ
ร้องง่ายๆ อย่ามาน่ารักนะจ๊ะ อุ้ย
ไม่รู้ไม่รู้หรอกทุกทีที่เธอหยอกคำหวานใส่ฉันให้แอบคิดไปไกลทุกครั้งที่เธอบอกไม่รู้ว่าเธอหลอกให้ฉันแอบยิ้มหัวเราะได้อย่างไรฉันทำตัวไม่ถูกใกล้เธอมันจะอยู่ให้ใจฉันนั้นเต้นอยู่ข้างในมันเธอนั้นไม่สุดให้ใจฉันนั้นอยู่ที่เธอคนเดียวตลอดไป ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไรให้ใจฉันนั้นมันยังหวั่นไหวเจอรอยยิ้มเธอเธอเก็บอาการไม่อยู่หัวใจฉันมันหวั่นไหว อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานทำให้คิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นไม่งั้นฉันจะรักเธอนะรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันแล้วไม่สนใจอยากได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ Let's go. เก็บอาก ไม่ได้หรอกเพราะหัวใจนั้นคอยบอกให้รักเธอแล้วไม่ให้ไปรักใครใจฉันมันถูกกอดด้วยความรักแทนคำตอบให้ใจของฉันรักเธอตลอดไปฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไรให้ใจฉันนั้นมันยังหวั่นไหวเจอรอยยิ้มเธอก็เก็บอาการไม่อยู่หัวใจฉันมันหวั่นไหว อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานจะไม่คิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นไม่งั้นฉันจะรักเธอนะรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันแล้วไม่สนใจอยากได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ ร้องพร้อมกัน อย่ามาใกล้ฉันนะ เพราะฉันนั้นทำตัวไม่ถูก เธอนั้นน่ารักเกินกว่าใจฉันจะ ทนไหว อย่าทำสายตาแบบนั้น เพราะหัวใจไม่อาจต้านทานไว้ รอยยิ้มของเธอนั้นบอกฉันไปถึงหัวใจ อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานจะไม่คิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นไม่งั้นฉันจะรักเธอนะรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันแล้วไม่สนใจอยากได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ
ว้าว สุดยอดมากมากๆเลยนะคะ ขอแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าสามสี่
สวัสดีค่ะ พวกเรา The Glass Girls ค่ะ สวัสดีค่ะแพรวค่ะ
สวัสดีค่ะ มินค่ะ สวัสดีค่ะนีค่ะ
สวัสดีค่ะจ้าจ๋า
สวัสดีค่ะไข่มุกค่ะ สวัสดีค่ะ
มะนาวค่ะ
สุดยอดจริงๆแล้วพวกเรามาครบ
เลยใช่ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน Thailand Comic Con สองพัน สองพันสามสิบสี่ค่ะ
เย้ โห วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะน้องแพรว
โอ้โยนเลย <laughs> อย่าอยู่นะ ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้แล้วก็คนมาเยอะมากๆ ขอบคุณทางงานที่เชิญพวกเรามานะคะ เป็นปีที่สองแล้วเนาะ ใช่ ดีใจมากๆเลยขอบคุณนะคะ
เย้ ก็หวังว่าปีต่อๆไปจะมี The Glass Girl มาทุกๆปีเลยนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้ตื่นเต้นและก็ดีใจก็เลยขนเพลงมาเยอะมากๆ อยากจะซาวเสียงทุกคนว่า ทุกคนยังพร้อมอยู่ไหมคะ เยี่ยมมาก ต่อไปเราจะโชว์ถึง สอง เพลงเลย หนึ่งเพลงก็คือเพลงใหม่ของพวกเราที่ปล่อยล่าสุดนะคะ ชื่อเพลงว่า The Journey ซึ่งในเพลงอยากจะให้ทุกคนร้องตามแค่ท่อนเดียว ถ้าเราพูดคำว่า ลุยเด็ดลุยเด็ดลุยเด็ดทุกคนบอกว่า โอ้โห สุดยอด
เก่งมาก งั้นฝากร้องต่อเลยได้ไหมถ้างั้นก็ฝากร้องต่อยาวเลยได้ไหม
และอีกหนึ่งเพลง อะไรนะจ๊ะ ใช่แล้วฝากร้องต่อเลยได้ไหมอ่าไม่ได้ แล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะคะ ก็คือเพลงชาติของ The Glass Girl เลยก็คือ ถูกต้องซึ่งก็จะมีท่อนอะไรให้ร้องกันอีกไหม
โอ้เก่งมาก ป่วนป่วนป่วน
อ่า ป่วนป่วนป่วนหัวใจนะคะ ก็ใครร้องได้ช่วยกันร้อง ใครเต้นได้ช่วยกันเต้นนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปสนุกกับสองเพลงเลยค่ะ
เย้
เย้
พี่จ๋าสวยมากครับ
ช่วยกันร้องได้ไหมคะ ออกเริ่มต้นเดินทางค้นหา บนถนนสุดไกลสายตา จุดมุ่งหมายจะไกลแค่ไหนหากมีฉันและเธอก็พร้อมจะไป บนทางที่เราจะเรียนรู้เรื่องใหม่ ไม่ว่าจะเจออะไร จะเรียนรู้ไปด้วยกัน กว่าจะถึงปลายทางที่ฝันอาจต้องเจอเรื่องราวให้ท้อใจ อย่าไปกลัวอะไรแค่เชือกรองเท้าของเธอ ผูกมันให้แน่นก็พอ ลุยเด็ลุยเด็ลุยเด็ไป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  เธอว่าคือใจ บินไปตามใจอย่างที่ฝันบอกหัวใจให้ก้าวไปไม่ต้องกลัวบอกว่า yes อาชนะโนทาにพรุ่งนี้จะเป็นวันของเราโอบกอดฝันของเรานั้นออกก้าวเดินไปพร้อมกัน We fly, fly high, let's get started journey Take off, enjoy this ride.
ช่วยกันเลยนะคะ บนถนนแห่งความฝัน เราจะเขียนเรื่องราวด้วยกัน ไม่ว่าเราต้องไปที่ไหนหากมีฉันและเธอก็ไม่เคยหวั่นใจเดินทางสู่ฝันและเรียนรู้เรื่องราวจะมากมายสักแค่ไหน จะเขียนด้วยมือของเรา ก็เดินไปสู่ทางที่ฝันจะต้องเจอเรื่องราวมากมายเพียงใด
ยังไง
จะไม่กลัวสิ่งใดผูกเชือกรองเท้าของเรา ผูกมันให้แน่นก็พอ ไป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 เธอเธอว่าคือและใจ บินไปตามใจอย่างที่ฝันบอกหัวใจให้ก้าวไปไม่ต้องกลัวบอกว่า อาชนะ เธอไม่มีพรุ่งนี้จะเป็นวันของเราโอบกอดฝันของเรานั้นออกก้าวเดินไปพร้อมกัน We fly, fly high, let's get started journey. Take off, enjoy this ride. ทุกการเดินทางฉันยิ่งได้เรียนรู้ ยังคงเป็นแก้วใบเดิม ที่พร้อมเติมเต็มอีกครั้ง บินไปตามใจอย่างที่ฝันบอกหัวใจให้ก้าวไปไม่ต้องกลัวบอกว่ายังอาชนะเธอไม่มีพรุ่งนี้จะเป็นวันของเราโอบกอดฝันของเรานั้นออกก้าวเดินไปพร้อมกัน We fly, fly high, let's get started journey. Take off, enjoy this ride.
เสียงอย่าตกนะจ๊ะ เราไปสนุกกันต่อกับปั่นป่วนเลยค่ะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ขอเวลา
ผูกหัวใจแป๊บนึง
ผูกเชือกรองเท้าของ
ของเรา
เรา
ผูกมันให้แน่นก็พอ
ลุยเดช
ลุยเดชลุยเดชเสียงดัง ตาเฮ้ยอย่าเพิ่งไล่กันขออีกสองเพลง
One two three go ทุกๆครั้งที่ฉันเฝ้ารอ มองนาฬิกาเดินไปเดินมาอยู่ทุกวัน เมื่อไรนะที่ฉันนั้นจะได้เจอกับเธอ อีกครั้ง ทุกๆเช้าที่ฉันตื่นมา ก็ไม่อาจไม่คิดถึงเธอได้ทั้งวันหรือว่าฉันนั้นจะแอบหลงรักเธอแล้ว ยังไง บางทีก็ไม่รู้ตัว ทุกทุกๆทีทำไมต้องค้างนั้นละเธอแค่เธอยิ้มและส่งสายตา ใจฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนหัวใจ เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนข้างใน รู้ไหมว่าเธอนั้นทำให้ฉันยิ้มได้ทุกๆครั้งที่เจอกัน เจอเจอฉันเจอเจอเจอเธอเมื่อไร หัวใจของฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นคิดถึงเธออยากจะเจอ ทุกๆวัน One two three go แอบมองเธอไกลๆว่าวันนี้เธอนั้นน่ารักเพียงใด หรือว่าฉันไม่กล้าเข้าไปยืนใกล้ๆเธอ แต่บางทีเธอก็หันมา ส่งยิ้มให้ฉันโดยไม่ทันได้ตั้งตัวหัวใจฉันนั้นก็โดนเธอตกไปอีกครั้งหนึ่ง บางทีก็ไม่รู้ตัว ทุกทุกๆทีทำไมต้องค้างนั้นละเธอแค่เธอยิ้มและส่งสายตา ใจฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนหัวใจ เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนข้างใน รู้ไหมว่าเธอนั้นทำให้ฉันยิ้มได้ทุกๆครั้งที่เจอกัน เจอเจอฉันเจอเจอเจอเธอเมื่อไร หัวใจของฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นคิดถึงเธออยากจะเจอ ทุกๆวัน เธอมาทำให้ใจของฉันเปลี่ยนไปจากเดิมจากที่เคยเป็นคิดถึงทุกวันที่เธอมาป่วนใจฉันเปลี่ยนให้เป็นความรั ของเธอ
ว้าววันนี้สนุกมากๆเลยนะคะ สุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนไปเฮด้วยกันค่ะ
เฮ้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 恥ずかしいเธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนหัวใจ เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนข้างใน รู้ไหมว่าเธอนั้นทำให้ฉันยิ้มได้ทุกๆครั้งที่เจอกันเธอเจอฉันเจอเจอเจอเธอเมื่อไร หัวใจของฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นคิดถึงเธออยากจะเจอทุกๆวัน
โห สุดยอดมากๆทำไมทุกคนดูไม่เหนื่อยเลย
ใช่หมายถึงเราเหรอ
พวกเราก็ดูไม่เหนื่อย
ใช่
หรือเปล่า ถึงช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วทำไมมันเร็วจัง
โอ้ยอยากอยากอยู่ต่อไหม
อะไรนะจ๊ะ
หน้าเลย
เอออยากจะสนุกต่อแต่ว่า
เอาแบบซีคอนมาละพี่
ใช่เราก็ขนเพลงทั้งค่ายมาหมดแล้ว
จำซีคอนได้ไหมพี่ขนมโนริ
ตั้งแต่น้องๆที่เป็นการสี่เพลงแล้วก็พวกเรานะคะยังไงก็ฝากผลงานเพลงของพวกเราทั้งหมดตอนนี้ก็ขึ้นไปแปดเพลงแล้วเนาะใช่
ไม่
มันบอกว่าไม่กล้ามองหน้า
โอ้โห
ไปย้อนดูได้ไหมล่ะ
ถ้าไล่ตอนนี้มันไม่จบเหมือนเรื่องราวความรักของเราก็ไม่จบเหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ต้องทำยังไงคะ
ไม่ไม่ใช่
ไปติดตามที่ช่องไหน
ต้องเห็นเจนมองไม่ทุกกล้องเลย
ช่องทางเลย ทุกช่องทุกช่องทางที่มีเลย
เจน
Facebook
เจนไม่สุดยอดนะพี่
แอป X เนาะตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว TikTok เออแล้วก็สามารถเข้า LINE Square มาพูดคุยกับพวกเราได้เผื่อ
ใช่แล้ว
ติดตามข่าวสารว่าเราไปออกงานที่ไหนกันบ้างนะคะ
ชื่อ LINE Square คือบ้านหลักนะ The Glass Girl บ้านหลัก
Glass Girl บ้านหลัก
รักไอย่า
บางคนหัวเราะเพราะบางคนเข้าใจ
อ่า
บางคนใครที่ไม่เข้าใจก็ถามเพื่อนข้าง
อ่าบอกบอกเพลงสักหน่อยไหมอยากให้ติดตามสักสามเพลงอ่ะขอตัวอย่างสามเพลงเพื่ออยากจะแบบ search แล้วเจอเลยเพลงอะไรบ้าง
ๆเจอเลยเหรอ เอาเป็น The Journey ละกัน
โอเค The Journey แล้วมีอะไรอีก
ปล่อยไป theme song ของปีนี้ We Are the Glass Girl ค่ะแล้วก็เพลงใหม่ของเราชื่อเพลงว่า
ถูกต้อง
จะไปแล้วไง เพลงใหม่ที่ยังไม่ถึง
โอ๊ย
ไม่รู้ละสิ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นติดตามไว้ก่อน เดี๋ยวพวกเราจะ spoil ไง นี่
โอเค แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ ฝากติดตามพวกเราทุกคนเลยนะคะ ที่ใส่เสื้อแดงขาววันนี้ search ไปเลยว่า The Glass Girl นะคะ
ข้างล่างก็มีแดงขาว
อ่าแดงไม่เท่าเราเพราะว่าเราน่ารักกว่า
อุ้ย
อ่า
สวยเพลงสุดท้าย
เข้าแล้วเข้าแล้วจริงๆแล้วก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะคะ The Glass Girl นะคะ สุดท้ายแล้วเราจะมาจากกันด้วยเพลงธรรมเนียมของพวกเราที่ทำท่าแบบนี้ ที่เมื่อกี้ทายกับน้องๆว่าเราจะเต้นใช่ไหมนั่นก็คือเพลง
See you
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปสนุกกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากบอกให้ค่ะ
แพลวคนสวย
ดีใจทุกครั้งที่ได้พบเจอภาพรอยยิ้มที่ดูคุ้นเคยความอบอุ่นในหัวใจที่มีให้กัน
ไป
กำลังใจที่มอบให้ทุกครั้งไม่เคยจะลดน้อยลงสักวัน ช่วงเวลาที่ดีที่เรานั้นมีให้กันเต็มไปด้วยความรักบนทางแห่งฝันที่ต้องก้าวเดินบนถนนที่เราก้าวผ่านความทรงจำเหล่านี้จะคอยนำทาง กำลังใจที่มอบให้กันนั้นจะไม่ลดน้อยเลือนลาง แม้เวลาที่เราต้องห่างกันไปก็ตามจะยังคงคิดถึง Once together always together
วันเวลาทำให้เราต้องห่างกันเพียงชั่วคราว
จะรออยู่จะรอเจอเธอนะ Let's see you again อย่าไปกันนะ ไม่ว่าจะนานเท่าไร จะมาพบกันตามสัญญา กลับมาร้องด้วยกันบทเพลงของเรา Sing love over and over ปล่อยหัวใจลอยไปตามความฝัน Oh baby
Dance and dance
Non-stop music through the night. Never say goodbye See you again.
ทำไมน่ารักแบบนี้ส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ น่ารักมาก
ในทุกๆครั้งที่เราต้องห่างให้เธอรู้ว่าระยะทางก็ไม่ทำให้รักเราห่างกันไกล มีความคิดถึงและความรักให้เธอมากมายจนล้นใจ ช่วงเวลาที่ดียังอยู่ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความรัก
บนทางแห่งฝันที่ต้องก้าวเดิน บนถนนที่เราก้าวผ่านความทรงจำเหล่านี้จะคอยนำทาง
กำลังใจที่มอบให้กันนั้นจะไม่ลดน้อยเลือนลาง
ในเวลาที่เราต้องห่างกันไปก็ตามจะยังคงคิดถึง Once together we'll be forever.
วันเวลาทำให้เราต้องห่างกันเพียงชั่วคราว
จะรออยู่ จะรอเจอเธอนะ Let's see you again แล้วเจอกันนะ ขอความรั ที่ซ่อนเอาไว้ในแววตา กลับมาร้องด้วยกันบทเพลงของเรา Shout it out, sing it together ปล่อยหัวใจลอยไปตามความฝัน Oh baby. Jump, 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 hit on the music to the sky. Never say goodbye, see you again. ให้ดวงดาวที่เต็มท้องฟ้า เป็นตัวแทนส่งความรักให้กัน กำลังใจและความคิดถึงฝากสายลมไปถึงเธอ ขอให้เก็บช่วงเวลานี้ไว้ในหัวใจ จากนั้นถึงวันที่เราเจอกันอีกครั้ง สุดท้าย See you again อย่าไปกันนะ ไม่ว่าจะนานเท่าไร จะมาพบกันตามสัญญา กลับมาร้องด้วยกันบทเพลงของเรา Sing it loud over and over ปล่อยหัวใจลอยไปตามความฝัน Oh baby. Dance, dance, dance non-stop music through the night. Never say goodbye, see you again.
Bye. น่ารักมากๆเลยมีคนเต้นด้วย
We are the Glass Girls ขอบคุณค่ะ
สนุกมาก
สนุกมากมากๆเล
วันนี้ทุกคนเก่งมากนะคะ
ย
ก็ขอฝากพวกเรา The Glass Girls ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย